The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน The Practical Community สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะครับกับสารพันปัญหาคนทำงาน ตอนนี้มันเป็นตอนเดือดพิเศษ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ ธุรกิจล้มหายตายจากกันไปก็มากมาย คนทำงานก็ตกงานกันเป็นเข่งๆเลยนะ แต่วันนี้ที่เราจะมาไขข้อข้องใจกันก็คือว่า เราเมื่อเราต้องโดนเทเนี่ยอาจจะเพราะด้วยพิษเศรษฐกิจเนี่ย คนทำงานที่โดนเทจะต้องทำตัวเตรียมตัวอย่างไรบ้าง นี่เป็นคำถามที่หลายคนอาจจะ ไม่รู้มาก่อนด้วยซ้ำว่าอะไรบ้างที่เราพลาดไปแล้วเนี่ยแล้วบางอย่างเอากลับคืนมาไม่ได้นะอันดับแรกถ้าเราโดนเลิกจ้างกรณีเราโดนเลิกจ้างนะครับซึ่งเราต้องได้ค่าชดเชย ค่าชดเชยถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ต้องไปเช็คตาม กฎหมายนะกฎหมายแรงงานเขาจะมีว่าไว้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมมีอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ในเว็บไซต์ของ The Practical เดี๋ยวเราให้รายละเอียดไว้ข้างล่าง แต่ประเด็นก็คือดาบแรก ถ้าเราจะต้องโดนจริงๆสิ่งแรกที่เราต้องขอจากบริษัทและถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างก็คือจดหมายรับรองการทำงาน น้องๆหลายคนเข้าใจผิดว่า อาจจะโดนบริษัทขู่ก็ได้หรือบริษัทบีบก็ได้แล้วไม่เอาจดหมายรับรองงานที่เราทำที่นั่นมา บริษัทนะครับต้องให้นะครับตามกฎหมายคือไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ จดหมายรับรองว่าเราทำงานที่นั่นกี่เดือนกี่ปีกี่วัน อัตราเงินเดือนสุดท้ายเท่าไหร่บริษัทจะต้องออกให้พนักงานทุกคน เพราะจดหมายนี้จะเป็นจดหมายที่เราเอาไปใช้สมัครงานในที่ถัดไปนะฮะ อันนี้เราต้องได้อันที่หนึ่งอันที่สอง พอรู้ปุ๊บว่าโดนแน่ๆสวัสดิการที่คงค้างอยู่ทั้งหมดที่บริษัทต้องจ่ายให้เราเราต้องทวงถาม บางคนเนี่ยทำอยู่ระหว่างทางในการเบิกจ่ายบางสิ่งบางอย่างค่ารักษาพยาบาลแล้วคิดว่าพอเราโดนปุ๊บเราจะไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านั้นได้ไม่ถูกนะครับเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะต้องได้อยู่เพราะเราได้ยื่นขอค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะถูกเลิกจ้าง แต่ถ้าเขาไม่ให้เราก็ยังมีสิทธิ์เอาเรื่องนี้ไปฟ้องร้องในศาลแรงงานได้เช่นเดียวกัน อันถัดมา เรื่อง กองทุนสำรองเลี้ยงชีพถ้ามีนะครับหรือพวกประกันสังคมอะไรต่างๆเอกสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้อง ถ้าเราไม่มีในมือก็ร้องขอจากนายจ้างได้อย่าออกมาแล้วแล้วไปเอาทีหลังมันจะยากมากนะครับตัวสุดท้าย เราถึงแม้กับที่นี่จะไปต่อไม่ได้แต่เราก็ต้องไปเริ่มต้นกับที่ใหม่ เอกสารทุกตัวที่มันเป็นตัวบอกว่าเรามีผลงานที่ดี หนังสือชมเชยรางวัลต่างๆที่เราได้จากที่นี่ ต้องเก็บให้เรียบร้อย เพราะว่าการสมัครงานครั้งถัดไปสิ่งเหล่านี้จำเป็นนะครับอาจจะช่วยให้เราสามารถหางานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้นกว่า ทุกคน สุดท้ายนะครับเรื่องราวต่างๆคงไม่มีใครอยากตกงานนะครับในช่วงนี้ แล้วก็คงไม่มีใครอยากเป็นผู้โชคร้ายเช่นเดียวกัน แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเชิดหน้าขึ้นไว้ครับ Life go on ครับเราต้อง move on ต่อไป ความผิดหวังความล้มเหลวเนี่ย เมื่อเกิด มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่กับเราถาวร เรายังสามารถสร้างความสำเร็จในขั้นต่อไปในบทถัดไปของเราได้เสมอ ลาออกครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่ดีที่สุดที่เราไม่คาดคิดก็ได้ เราอาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้หลายคนก็เป็นแบบนี้นะฮะเอาเป็นว่า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันว่า อะไรอะไรต่างๆที่มันผ่านไปแล้วมันก็จะผ่านไป สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเราครับสู้ต่อไปนะครับงานดีๆมีอีกเยอะครับสู้ต่อไปนะฮะ เงินเดือนลดผ่อนรถไม่ไหวขายรถทิ้งดีไหม น้องท่านหนึ่งถามมาว่าตอนนี้เงินเดือนถูกลดไป 20% แล้วก็มีปัญหาว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเยอะเพราะมันมีค่าใช้จ่ายฟิกอยู่ทั้งบ้านทั้งรถ เขากำลังถามผมว่า พี่พีครับผมควรจะขายรถทิ้งเลยดีไหม เขาก็ ไปหาข้อมูลในเรื่องของการขายรถปรากฏว่า ขายยากครับรถช่วงนี้ รถมือสองมันก็มีล้นตลาดแล้วรถมือหนึ่งก็ราคาถูกด้วยกลายเป็นว่าตัวมูลค่าของรถเนี่ยมันเขายังติดไฟแนนซ์อยู่ มูลค่าของรถที่เขา จะไปขายทอดตลาดเป็นมือสองเนี่ย แก็บมันเหลือบางเฉียบ คือแทบจะไม่ได้อะไรเลยแต่โอเคภาระหนี้สินมันก็จะหมดไป อันนี้เป็น option อันหนึ่งนะครับแต่ทางน้องเขาเนี่ยมีปัญหาอันที่สองพัวพันเข้ามาเนื่องจากน้องคนนี้ อาชีพเขาคือเซลล์เขาจำเป็นต้องใช้รถ นั่นก็กลายเป็นว่า option แรกที่จะขายรถทิ้งมีปัญหาแล้วเพราะถ้าเขาเป็นเซลล์เขาจะต้องเดินทาง ถ้าเขาขายรถทิ้งแต่เขายังต้องเดินทางต่อเขาก็ต้องใช้ยานเขาเรียกว่าอะไรนะขนส่งมวลชนใช่ไหมก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีก งั้นทางเลือกแบบนี้ เหลืออะไรบ้าง ผมก็ไปหาคำตอบมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมได้โทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่ของกรุงศรีออโต้นะฮะแต่เนื่องจากผมไม่แน่ใจเหมือนว่าน้องเขาใช้ไฟแนนซ์ที่ไหน ผมก็ตั้งโจทย์อย่างนี้เหมือนกันว่าถ้าคนทำงานที่ได้รับผลกระทบจากโควิดและต้องถูกลดเงินเดือน ทางกรุงศรีออโต้มี option อะไรช่วยเหลือบ้าง กรุงศรีออโต้ก็บอกมาว่า มีทางเลือกก็คือดังต่อไปนี้สมมุติว่าเราเคยผ่อนอยู่เดือนละ 20,000 ส่งรถนะครับเดือนละ 20,000 แล้วเราไม่ไหว ทางเลือกก็คือเราสามารถลดค่างวด ต่อเดือนได้ ลดค่างวดต่อเดือนได้เป็นแบบนี้นะครับลดได้3 step ก็คือ 10% 20% และ 30% แต่เลือกได้แค่ครั้งเดียว นั่นหมายความว่าถ้าเลือกอะไรไปแล้วเนี่ยก็ต้องสัญญาก็ต้องยาวด้วย เงื่อนไขต่อมาก็คือว่า จากเดิมกู้อยู่4 ปีก็จะถูกขยายออกไปประมาณสัก6 ปีหรือ7 ปีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับยี่ห้อรถแล้วก็มูลค่าของรถที่เหลืออยู่ด้วยนะอันนี้ผมพูดแบบกลางๆนะครับ ยกตัวอย่างของน้องคนนี้แล้วกันเอาแบบง่ายๆนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ 20,000 น้องเขาเงินเดือนลดเท่าไหร่นะ20สมมุติน้องเลือก ลดราคาเงินผ่อนต่องวด 30% เลยเอาแม็กเลยนั่นหมายความว่ายอดเดิม 20,000 ที่ต้องส่งค่ารถ ลดลงไป 30% ก็คือจะเหลือเท่ากับ 14,000 เองนะ ถ้าน้องเขางับสัญญานี้นั่นหมายความว่าส่งรถต่อเดือนจาก 20,000 เหลือแค่ 14,000 แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะต้องผ่อนยาวกว่าเดิมอีกสัก2ปี และสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตามมาคือต้องเสียดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก2ปี แต่ดอกเบี้ยรถไม่เหมือนดอกเบี้ยบ้าน ดอกเบี้ยรถมันเป็น flat rate fix ต่อปี ดอกเบี้ยบ้านยิ่งยาวยิ่งเจ็บ เพราะว่าดอกเบี้ยบ้านเป็น effective rate มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ มีเหตุผลอย่างนี้ ถ้าน้องเลือกที่จะผ่อน2ปี และเงินค่างวดจาก 20,000 เหลือ 14,000 ดีไหม ต้องมามองว่า คำว่าดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่บริบทของคนคนนั้นนะครับ เราไม่สามารถตัดสินแทนเขาได้ แต่ถ้าเขาโดนลดเงินเดือน 20% แต่รถยังจำเป็นต้องใช้ในการทำมาหากิน แต่เขาเลือกที่จะขยายการผ่อนเพิ่มขึ้นอีก2ปีแลกกับการที่ ยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยเหลือแค่ 14,000 เขาได้ ผลกระทบคือเขาก็ไปต่อได้นะ เงินเดือนลด 20 ไง แต่ในส่วนของรถเนี่ยเขาลดลงไป 30 เขาก็ยังเหลือแก็บนิดหน่อย ก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีผลกระทบเรื่องรายได้ ผมก็ไม่แนะนำให้เราทำ option นี้นะครับ เพราะว่านั่นหมายความว่าเราก็แทนที่เราจะผ่อนให้มันจบเร็วๆ กลายเป็นว่าไปผ่อนจบช้าขึ้นไปเสียดอกให้มัน เปลืองทำไม ดังนั้น คำถามที่น้องเขาถามวันนี้น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าโดนลดเงินเดือน 20% รถจะขายทิ้งดีไหม ถ้าไม่ขายทิ้งจะทำยังไง นี่คือคำตอบครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับบริบทใครบริบทมัน เราไม่ควรตัดสิน เงื่อนไขชีวิตของคนคนอื่น โดยเราไม่เข้าใจเงื่อนไขของเขา นี่แหละครับสารพันปัญหาของคนทำงาน หลายเรื่องที่หลายคนไม่รู้ สำหรับคนที่มีปัญหาลักษณะใกล้เคียงกัน หรือว่าไม่มั่นใจว่าไฟแนนซ์ที่เราใช้บริการอยู่นะครับ หรือว่าเช่าซื้ออยู่เนี่ยเขาจะยอมหรือไม่ยอมผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดแบบนี้ครับ โทรไปคุยกับเขาครับณวันนี้เรากำลังเดือดร้อน ผมว่าทุกคนเขายินดีช่วยเหลือเราแน่นอน การเป็นหนี้ ถ้าเราไม่ไหว ก็คุยกับเขาตรงๆ เดี๋ยวเขาก็จะเสนอแนวทางให้เราเอง ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่าทุกคนเขายินดีช่วยเหลือเราหมดแหละ อย่าไปตัดสินโดยการที่ยังไม่ได้คุยกับเขาก่อนนะฮะ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดก็ได้ สุดท้ายนะครับ ในตอนนี้ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนยืดการเป็นหนี้ออกไปนะฮะ เพียงแต่ว่าการทำแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ของสถานการณ์ของบางท่านเท่านั้น ที่อยู่ในสถานการณ์ที่รายได้น้อยลง เนื่องจากผลกระทบจากโควิด แต่ถ้าเกิดว่า เรามีรายได้กลับมาเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิม ผมได้คุยกับกรุงศรีออโต้แล้วเช่นเดียวกัน เราก็ยังสามารถเอาเงินเนี่ย มาปิดได้ แล้วเขาก็จะลด ค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยให้ เป็นสัดส่วนไปอันนี้ก็ต้องไปคุยนะเพราะแต่ละธนาคารเงื่อนไขก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้น รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีแต่อย่ารักษาหนี้ กับตัวเรานานเกินไป ถ้าจ่ายไหวให้จ่ายไวๆสุดท้ายจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้นั่นเอง ถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมที่อยากรู้นะครับก็สามารถ inbox สอบถามมาที่เพจเราได้ผมและทีมงานก็จะไปหาข้อมูลมาให้ อันไหนที่เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนก็จะต้องรีบออกก่อน
สำหรับแฟนๆรายการที่มีคำถามนะครับ ยังสามารถติดตามกันได้ที่ The Practical Community สารพันปัญหาคนทำงานที่เพจมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สัปดาห์หน้าพบกันนะครับ กับผมดร.รพีรัตน์กับเวลาเดิม สวัสดีครับ The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106